หายเงียบ 25 ปีแทบลบภาพศรรามสอง ชีวิตล่าสุด แว่นสิริรัตน์ ทิ้งตำนานสาวหล่อทีมชาติ ขายก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงชีพ ย้อนกลับไปเมื่อ 25 ปีก่อน เชื่อเหลือเกินว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จัก แว่นสิริรัตน์ ยนต์โยธินกุล นักบาสเกตบอลหญิงทีมชาติไทย เจ้าของฉายาสาวหล่อคนแรก ที่กลายเป็นกระแสดังทั่วประเทศไทย ด้วยความสามารถในกีฬาที่เกินวัย ทั้งที่มีอายุเพียงแค่ 18 ปี บวกกับหน้าตาที่ดันไปละม้ายคล้ายกับศรรามเทพิทักษ์ นักแสดงหนุ่มสุดฮอตในช่วงนั้น ทำให้สื่อหลายสำนักตั้งฉายาให้เธอเพิ่มว่าศรรามสอง กระแสความดังของเธอต้องบอกว่าไปแข่งสนามไหน แฟนๆแห่ไปเชียร์กันทุกครั้งไป กาลเวลาผ่านไป กระแสความดังของเธอก็หายไป หน้าใหม่ก้าวขึ้นมาทดแทน ตอนนั้นนักข่าวเขียนข่าว ตอนนั้นพี่หนุ่มศรรามมีละครที่เล่นเป็นเหินฟ้าและดังมาก มีคนบอกว่าเราคล้ายหนุ่มศรราม เลยได้ฉายาศรรามสอง ตอนนั้นเริ่มมีนักข่าวตามและทำข่าวทีวีทุกช่องมาทำข่าว บังเอิญนุกสุทธิดามาขอถ่ายรูป จริงๆเขาจะมาหาคุณพ่อ แต่เจอเราเลยขอถ่ายรูป นักข่าวก็ทำข่าวว่านุกสุทธิดามาเชียร์พี่แว่นนะ ก็เลยยิ่งเป็นกระแส และคำว่าสาวหล่อต้นกำเนิดมาจากแว่นนะ จำไม่ได้ว่าใครเรียก ไม่ทราบว่าเป็นนาติ่งหรือเปล่า เพราะตอนแข่งก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นคนพากย์ คนก็เรียกสาวหล่อตั้งแต่นั้นมาเลย เลยเป็นที่มาของความดัง และต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วย ที่ทำให้ทุกคนรู้จักบาสเกตบอลและตัวเรามากขึ้น ถือว่าชีวิตแว่นตอนนี้ก็โอเคในระดับหนึ่ง มีบ้านมีรถ ทำยังไงก็ได้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตมันจะมาเอง แต่เอาอดีตมาเป็นประสบการณ์ให้กับเราเท่านั้นเอง ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน เพราะฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ตอนเรียนจบใหม่ๆ ตอนนั้นพ่อกับแม่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีแล้ว ก็มาดูแลช่วยงานเขา พอเดิมที่บ้านแว่นก็มีอาชีพค้าขายมาตั้งแต่สมัยอาม่า ก็ขายพวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่สวนภูซอย 8 จน 2 ปีที่แล้วเพื่อนมาชวนไปทำร้านกะเพราโรงเรียน ด้วยความที่เราอยากทำร้านมานานแล้ว ก็เลยไปทำกับเพื่อน แต่ว่ายังทำงานประจำอยู่นะ ร้านนี้ก็ไปช่วยกันขายกับเพื่อนที่นครนายก วันเสาร์อาทิตย์ขายดีมาก แต่กำไรไม่เหลือ เพราะต้องเช่าห้องนอนเพื่อไปขายของที่นั่น พอเจอสถานการณ์เลยกลับมาเปิดขายที่บ้าน บ้านเราก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เลยตัดสินใจกลับมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขายที่บ้านแล้วกัน